สวัสดีค่ะ ช่องลำไยค่ะ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอขายนะคะ เป็นแหสานมือนะคะ ที่เราสานกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผืนแรกก่อนค่ะ ผืนแรกก็จะเป็นจอมดอกบัวนะคะ เป็นแห16เสา ด้ายเบอร์6ค่ะ ด้ายเบอร์6นะคะ ขนาดตา8เซน12ศอกค่ะ เป็นแหเผาค่ะ ลูกหนัก5กิโลนะคะ อันนี้หว่านในสระหว่านแม่น้ำได้หมดเลยนะคะ อันนี้ย้อมถ่วงแล้วนะคะ อันนี้เป็นผืนแรกค่ะ อันนี้ผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองก็จะเป็นจอมดอกบัวเหมือนกันนะคะ เป็นแห16เสา ด้ายเบอร์9 ด้ายเบอร์9นะคะ ขนาดตาก็10เซนนะคะ ความยาวก็14ศอกนะคะ เป็นแหเผาเหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกหนักก็ประมาณ5โลครึ่งนะคะ ย้อมถ่วงแล้วนะคะ มีอยู่2ผืนค่ะ นะคะ เดี๋ยวทวนใหม่นะคะ อันนี้ผืนแรกก็เป็น8เซน12ศอก เป็นแหเผานะคะ ด้ายเบอร์6ค่ะ ย้อมถ่วงแล้ว ส่วนผืนที่2ก็เป็น10เซน14ศอก ด้ายเบอร์9ย้อมถ่วงแล้วเหมือนกันนะคะ มี2ผืนค่ะ วันนี้เรามานำเสนอขายศอกละ140บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ โทรมาได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์หรือจะทักเข้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรไว้นะคะ มี2ผืนค่ะ พร้อมใช้นะคะ ศอก140บาทค่ะ ก็เดี๋ยวเบอร์โทรจะบอกเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรก็ 083-239-0428 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ